แล้วก็ไม่ต้องเป่าไม้นะไม่ต้องแย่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 ไม่ต้องแบบไม่ต้องอะไรนะเว้ย
โอเค
ตู้น้องพี่เอาสุดเปล่าวันเนี้ย
เที่ยวสุดอยู่แล้ว
ไปยิน
เริ่มแล้ว
ก่อนงานวัด
เต็มตัวนะเต็มตัว
ก็ก็
เอาไว้ทำเพื่อตู้
สู้เว้ย
สุดตีน
หน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
สู้ๆไว้ทุกคนเว้ยพี่ขอร้องสู้ๆครับ
ตามตามที่แบ็คไป
ครับสู้ๆครับไป
ออกแล้วครับออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ตู้คือไข่ไว้แค่
ไข่แม่งตะโกนปกป้องสลิม
โคตรเอ้ย
ด้วยส่งต่อตามสายแล้วเพิ่มขัดด้วย
ตูตาตอมแต่ไง
น้องแท้ๆเหรอ วอวอวอจริงจังก่อนจริงจังก่อนไอ้เหี้ย เฮ้ย เป็นอะไรกันเนี่ย จะบอกเล่นข้างในนี้นะทางซ้าย
ตอนเห็นซ้ายมือไหมเล่นได้
ไม่ได้ยินเลย
เอา
เจ้าติ้งด้วยเจ้าติ้งด้วยเจ้าติ้งด้วย
กลับหลังกลับหลัง
กลับหลัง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 
ตั้งเปลี่ยนลำรถเลย กลับลำรถเลย
กลับหลังนะกลับหลังนะ
กลับหลังกลับหลังครับกลับหลัง ให้โลนำขึ้นมาข้างหน้าไหมครับ
ห้าร้อยโลขึ้นมาข้างหน้าหน่อย
เอ้ย เล่นตรงนั้นเหรอวะทำไมไม่เล่นตรงนี้วะ
วันนี้ผมจะเล่นปืนบนรถอย่างเดียวนะครับถ้าใครจะชุบเอา
ข้างในนี้เราไม่เล่นเหรอวะ
เดี๋ยวยิงให้
เออบอกด้วยนะ
ใช่ไหม ซี แปด ใช่ไหม
ข้างในเนี่ยมันเล่นได้
วิ่งหาปืนอ่ะให้ปืนยิงล้มไปก่อนแล้วค่อยกดก็ได้ครับ
ซี แปด อ่ะ ซี แปด อ่ะ ซี แปด เทาข้างในแดงอ่ะ วิ่งหา ซี แปด อ่ะวิ่งหา ซี แปด
คือจะเล่นซ้ายนี่เหรอซ้ายที่จะถึงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันลุง
พี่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 
พี่พี่เล่นตรงไหนพี่
แบ็คซ้ายซ้ายซ้ายโค้งหน้าเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยซ้ายเนี่ยซ้ายเนี่ย
ตอนแรกนึกว่าไอ้นี่ไอ้ขวาข้างหลังเรา
ได้เหมือนกันแต่ว่ามันมันผมกลัวว่ามันจะเป็นใต้ใต้อาคารเขาจะไม่ให้เล่น
อ๋อ
เออไอไอไอตรงใต้อุโมงค์ตรงนี้ก็ได้ก็ได้เหมือนกันใต้อาคารนะครับแต่ผมกลัวกลัวเขาไม่ให้เล่นอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรลองดูลองดู
ใจเย็นนะใจเย็นต้องเล่นอย่างใจเย็นไว้รอเว้ย
พยายามโฟกัสชุบด้วยเด้อฮิวศพเพื่อนมาตรง ซี แปด นะโฟกัสนะ
ไปดูหน้าดูหลังกันด้วยนะเว้ยไม่ใช่ดูแต่หน้า
แล้วแล้วพี่ทีครับแล้วถ้าเขามาให้จอดจอดรถแล้ววิ่งวิ่งเข้าซ้ายใช่ไหมหรือไง
อ่าเข้าซ้ายเลยเนี่ยเข้าซ้ายนี่เลย
จะหรือจะเอารถไปจอดไม่จะเอารถจอดบังไหม
ก็ได้นะ ถ้าถ้าจะลง
ทิ้งไว้ก็ได้
จอดทิ้งไว้ตรงเลยนะ
ทุกคน
แผนลุงอ่ะเล่นเล่นเหมือนแผนลุงที่ที่จอดรถจอดรถทิ้งไว้อ่ะ
เป็นซ้ายมือนะครับเป็นซ้ายมือใต้ตึกนี้นะครับ
ผมไม่ลงพี่ผมไม่ลง
ถ้าใต้ตึกแล้วปืนเขาจะยิงเราจากข้างบนหรือเปล่า
เออว่ะ
อันนั้นอันนั้นก็หนักอยู่
อันนี้ก็จริง
มัน มันเหมือนเรามีเกาะกระบังให้เขาด้วยอ่ะ
ปืนมันเล่นยากปืนมันต้องลงไป
เราอยู่ข้างในถ้ามันดันเข้ามาเราอะเล่นได้ปืนเราเข้าไปรอข้างในแล้ว
ต้องไปฝั่งริมซ้ายอะ
ใครอยากเข้าไปใต้ตึกอะมันเล่นได้ป่าวะสภาอย่าง
มันเป็นถนนนี่ถ้าเป็นถนนก็เล่นได้ดิ
ได้อยู่แล้วพี่
สภาก็อยู่ข้างหลังนี่
ใต้ตึกขวาเนี่ย
ใช่ป่ะรถสภาป่ะข้างหลังอ่ะ
รถสภาข้างหลังอ่ะใช่
ไม่รู้ไอทีแบ็กมันคิด
ตึกอะเขาบอกอะ
แค่ห้ามขึ้นตึกใช่
เล่นได้ดิ
ที่โล่งเล่นได้อยู่แล้ว
ตึกแดงยังวิ่งมาแล้วเลยนี่ เอ้ยเอ้ยหลัง
หลัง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 
กลับลำกลับลำใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ลุงโซน
กลับลำ
เห็นอยู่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 ใจเย็นใจเย็น
ถอยหลัง
ข้างหลังเราอยู่ข้างหลังเรา
มารวมทางมารวมทางขวา
ตามแผนเดิมหรือว่า
เอารถมาเอารถมาชิดขวาหน่อย
รวมด้านขวา
รวมด้านขวา
เอารถมาชิดขวา
รวมด้านขวา
เขามาแล้วเขาชนแล้วเขาชนแล้วเขาชนแล้ว
ทำแล้ว
บัมแล้วครับบัมแล้วไปเข้าไป
มาเล่นโซนเนี้ย
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เราต้องนะเข้าไปเราต้องเล่นโซนนี้นะเข้าไปไป
ปิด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 
จี บี พัง จี บี พัง
เออมันอยู่ข้างในเยอะ
เอาหลุดหนึ่งลง
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เขาล่วงเขาล่วง
ลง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 มาลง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 ลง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 มาลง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 มา
ข้างนอกเพื่อนโดนนะใจเย็นนะ
วิ่งมาวิ่งเข้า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 มา
ตรงนี้นะถ้าใครตายอ่ะ
วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา
มาตรงนี้
ใครตายเอาศพมาตรงนี้นะเยอะระวังเนิน
ถอยมาถอยมากัน
เลือกพูดคำว่าใช่
ลุงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่อยู่อยู่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้อง
ไม่ต้องรีบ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 ถอยกลับมาก่อน
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โฟกัสเสียงลุงนะครับโฟกัสเสียงลุงนะครับ
ไม่ต้องรีบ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 
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โอ้ยเฮียโคตรแม่นเลย
ออกห่างจากรถออกห่างจากรถก่อนออกห่างจากรถไม่ต้องรีบ
ออกห่างจากรถออกห่างจากรถ
ล้มนะล้มนะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เกาะกลุ่มกันไว้นะเกาะกลุ่มกันไว้นะอย่าเพิ่งกระจายมากนะ
เข้ามาแล้วนะ
เฮ้ย
ปล่อยเขาดันเข้ามาปล่อยเขา
มามามารับมารับเพื่อนวิ่งมารับเพื่อนวิ่งมารับเพื่อนหน่อยวิ่งมารับเพื่อนวิ่งไปรับเพื่อนวิ่งไปรับเพื่อนวิ่งไปรับเพื่อนดันไปทางซ้ายอ่ะเน้นทางซ้าย
ค่อยๆเล่นขวาขวาขวาเสียไม่ได้ขวา
ขวาเลยวะ
ชนเลยชนไปเลยชนไปเลย
ชนซ้ายเนี่ยวิ่งไปชนซ้ายวิ่งไปชนซ้ายวิ่งไปชนซ้ายก่อนดิไปขวาทำไม
ไม่ไอ้เหี้ย
ไอ้ดิเหี้ย
สัตว์เหี้ยโง่
ลืมจบนะลืมจบนะ
เหี้ยเรื่องปากดีไอ้สัตว์ ตาย
ตายตาย
เหี้ยอะไร
โดนยิงอะไรยิงอะไร
ปิงปิง
อายุ
จบเพื่อน
ปิงปิง
เพื่อนดิ
ชุบเพื่อนก่อนเน้นชุบเพื่อนก่อน
ตายตายตาย
คุยอะไรกันด้วย
อยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
ใครตายบีซีใครตายบีซี
ข้างในข้างใน
ตายตายตาย
พี่ซีชุบหน่อยตรงนี้อ่ะ
ชุบหน่อยชุบหน่อย
เฮ้ยอันนี้หน่อยครบ
เสียไม่ได้ชุบเพื่อนด้วยเสียไม่ได้
โย
ตายตายอยู่หลัง
โยกชุบหน่อย
เสียไม่ได้
อุ้มหน่อยเพื่อน
เสียไม่ได้นะไหวไหว
อยู่ใต้ตึกเยอะ
รีข้างหลังด้วยรีข้างหลังด้วยรีข้างหลังไว้รีข้างหลังไว้เสียไม่ได้
ฟังหน่อยฟังหน่อยฟังหน่อย
ไอ้เหี้ยมันกระจอกกระตายเนี่ยมันเป็นโง่
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนอย่าเน้นบัฟอย่าเน้นบัฟชุบเพื่อนก่อน
ไอ้เหี้ยดูดิไอ้เหี้ยยืนน้ำลายยืดอยู่น่ะทำเห็นอะไรไม่ได้เลยชุบเพื่อนด้วยครับเสียไม่ได้ชุบเพื่อนด้วยไอ้เหี้ย
โดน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 
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้เหี้ยไหวไหวพี่ซีไม่เก่งเหี้ยเลยนั่นแหละยืนน้ำลายยืดเออได้ไปนั่นแหละไม่ใช่
ดีมากชุบกู
เหี้ยอะไรไม่เหี้ยมีอะไรเลยมึงทำเหี้ยอะไรไอ้ควายมึงทำเหี้ยอะไรโง่เหี้ยโง่เสียไม่ได้นะขึ้นมานิดนึง
อะไรแก่ไอ้แก่เหรอไอ้แก่
ยากอยู่
ไอ้แก่เหี้ย
เฮ้ย
มึงเอาให้ไหวดิมึงเอาให้ไหวดิกระจอกไอ้เหี้ยนั่นน่ะแย่งกันเล่นน่ะโคตรโง่เลยแย่งกันเล่นน่ะมึงทำอะไรอ่ะมึงทำอะไรอ่ะมึงไหวเปล่าไหวเปล่าแย่งกันเล่น
ไหวเปล่าอะไรไหวหรือเปล่า
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรอ่ะมึงอะไรอ่ะมาดิมาดิเอาพี่กูลงดิมึงเอาพี่กูลงดิตัดหมดปะมึงจะยิงปากกูไม่ปากกูยังไม่หมดเลยไอ้เหี้ยกูกูยืนกูยืนยืนหมูอ่ะมึงไหวเปล่าเอาพี่กูยังไม่ลงเลยไอ้เหี้ยยืนน้ำลายยืนกันทำไมอ่ะมึงฆ่าดิแล้วดิมึงฆ่าดิไอ้ไม่ได้เก่งเลยไอ้เหี้ยมาดิมึงมาดิมาดิมาดิเดี๋ยวตลอดจบกูแปลก
เกี่ยวเดือนละครับ
เสียไม่ได้ไหวเสียไม่ได้รีเพื่อนด้วยนะถ้าใครอยู่ชุบเพื่อนด้วยนะไอ้เหี้ยยังไม่แพ้ยังไม่แพ้
เห็นกูตายเห็นกูตาย
โจอี้น้องเอามัน
ดูที่คนจกดู
ไม่ได้เก่งนะเนี่ยสับนะเพื่อนทิ้งโง่ไงโง่ไงเพื่อนไม่เหลียวแรงไงเพื่อนไม่เหลียวแรงไงเพื่อนไม่เหลียวแรงไม่เห็นเลยโจอี้โซ่ไอ้พี่กูลวกไปเลยสยาแม่งนี่หน้ายาอนิเมะเป็นไงล่ะตายไปหนึ่งเนี่ยโง่ไงแต่ล้มน่ะล้มทั้งยืนมึงเอาให้ลงดิสับมึงเอาแยกกันเล่นแบบโง่
ล้มล้มไหมล้มไหมไอ้โง่ล้มไหมไอ้โง่ล้มไหมไอ้โง่มึงแพ้อะไรฮะ
ไอ้เหี้ยนักเลงฟันลม
หายแล้ว
ไอ้เหี้ยเลิกแพ้แล้วไอ้เหี้ยพวกมึงล้มหมดเนี่ยพวกมึงล้มหมดเนี่ยมึงเลิกแพ้แล้วเนี่ยไอ้
ไอ้เหี้ยหมานอนตายเพียบเลย
ไอ้เหี้ยเก่งเก่งให้เหมือนปากเลยดิเฮ้ยเอ็มดี
ได้แค่นี้เหรอไอ้สัส
แกเพื่อนกูยังไม่หมดได้เหลี่ยโง่แล้วหนึ่งไงมึงโง่เอาเหี้ยตายแล้วโง่ตามไปดิควาย
ไปดิเหี้ย
เหี้ยแม่งไอ้พวก
เรายิงไปดิควายเหี้ย
จกอะไรอ่ะจกอะไรอ่ะตำรวจครับเขาจกครับคุณตำรวจ
ครับคุณโดนจับไปจบทำไมจบทำไมอย่าจบ
กันอย่าจบกันอย่าจบกัน
ผมทำไมผมตายอยู่ครับผมตายอยู่ครับ
พวกมึงมันก็ไม่มีแล้วหรอกเลือดโป้มึง
พวกเราอ่ะพวกเรา
ไม่ไหนมึงกลับมาด่ากูก่อนเชี่ยแม่
ต่อ
มา
เก็บโอด้วย
มึงกลับมาเฮ้ยมึงจบทำไมมึงจบทำไมอย่าบ้าไอ้ควายเหี้ยอย่าบ้าไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไรหรอกตอบ
อย่าบ้าไอ้ควาย
เออจบนอนนอนตายก็เงียบไป
แล้วเป็นอะไรอ่ะควายสัตว์กูจะบ่นอ่ะ
เฮ้ยคุณตำรวจครับตรงนี้มีโจรคุณตำรวจครับคนนี้ตรงนี้มีโจรสาวครับ
กูจะบ่นไปเยอะหรือเปล่า
มีสาวย่องเบามาคุณตำรวจตรงนี้มีโจรครับ
เยี่ยมมาดิมาดิเหี้ย
คุณจบอะไรอ่ะตำรวจเฮ้ยตำรวจเห็นไหมเนี่ยตำรวจขวามือตำรวจข้างในตำรวจข้างในตำรวจ
เหี้ยหน้าหนังโง่มากนะสัตว์เหี้ย
จับให้หน่อยจับให้พี่หน่อยเจิด
ตำรวจแมวขโมยตำรวจแมวขโมยเออนั่นแหละโดนจับไปดิควาย
เหมือนเดิมแล้วไง
มันเหมือนเดิมแต่ไม่นี่จะอ้วกพี่
มันเหมือนเดิมแล้วมันเหมือนเดิมแล้ว
เหมือนเดิมจะอ้วกเหมือนเดิมเข้าใจไหม
เชี่ยอะไรวะโดน
โคตรหนุกอ่ะ
บลูทูธอีก
จริงจริงพี่จริง
สัตว์เลย
กูจะรั่วไว้
ยาวอ่อนด้วย
ประเทศมันน่วงเหรอหรือยังไงวะกูโดนอีโมแบบทุกคนแม่งนิ่งไปหมดแล้วกูด้วยโดนอีโม
กูปวดหัวว่ะ
กูฟรีรออะไรอ่ะทนายไม่จบหรอก
มันสั่งไม่ได้หรอกครับ ถ้าพูดมั่วกันขนาดเนี้ย เอาจริงนะ มันสั่งไม่ได้หรอกครับ ถ้าแบบพูดมั่วขนาดเนี้ย แล้วกูบอกว่ามาทางซ้ายหน่อย
ใครใครพูดว่าพี่
แล้วตะโกนแบบไปทางขวา
น้อยใครพูดว่าพี่
กูกูเองอ่ะขอโทษ
มีคนตะโกนบอกขวา
ใจกู
ผมยืน
ใครบอกขวา
มึงพูดมาได้ไงว่าเหลือน้อย
ไอ้มันมันจะได้กระแสเกมไงพี่เข้าใจปะมันจะได้คิดว่าเอ้ยเพื่อนกูเหลือน้อยเหรอวะ
ยังไม่ติดเลยอ่ะพี่
เฮียเหลือผมคนเดียวเอ้าไอ้เฮียบีซียืนโคตรเยอะเลย ผมว่าอืม
เอาจริงนะเว้ยกูจะบอกว่าแม่งมีคนสั่งก่อนลุงไอสัตว์ที่บอกขวาอะลุงจะให้ไปซ้ายอ่ะแต่แม่งมีคนสั่งก่อนไอ้เหี้ยแยกเลยทีเนี้ยบอกฟังลุงไม่ใช่หรอไอ้เชี่ย
เห็นปะกูยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
ลุงไอ้เหี้ยเรียบร้อย
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยไทนี่พูดคนเดียวเห็นปะเออไทนี่ยังรู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อุ้มกับเพื่อนได้ปะ
ไอ้ไทนี่ยังรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคิดเอาเองแล้วกัน
รอฟังลุงดิไอ้เหี้ย
พี่แต่ไม่พี่น้อยจริงพี่ผมยืนอยู่คนเดียวเขาน้อยจริงเขาน้อยจริงเขาชูเฉยๆพี่มันเลยดูเยอะ
กูได้แค่ตัวเดียวที่เหลือแทงมึงเข้าเหมือนวัวเหมือนควาย
ไม่เป็นไรรอบหน้าเอาใหม่พี่ไม่เป็นไรเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ดีแล้วพี่
ไม่มึงลงมาเล่นเลยมึงลงมาเล่นเลยสายฟ้า
จริงกูอยากให้มึงลงมาเล่น
จริงๆปืนมันก็ไม่ได้เล่นเยอะนะเมื่อกี้
ตัวดาเมจอะ
ผมยังไม่โดนยิงเลยไฟเมื่อกี้
น้อย
กูเห็นปืนมาเล่นแค่สองสามคนเอง
ปืนมันจะยิงตอนบัมมากกว่า
เออมันลงมาไฟหมดเลยเมื่อกี้มันจอดอยู่ฝั่งนู้นแล้วมันลงมาไฟอ่ะ
เรียบร้อยครับ
ไอ้เขือไงไอ้เขือไอ้เล
ฉีดยาให้
ไอ้พวกอันนั้นอ่ะฮิโรชิอ่ะไอ้พวกน้องๆไอ้พวกอะไรไอ้เบลอะไรเงี้ย
กดอะไรผมไหมครับเนี่ย
พี่ทับเหรอขอโทษนะ
นิดนึงครับแขนซ้ายขอบคุณครับ
โอเคโอเค
สวัสดีค่ะจุลุง
สวัสดีครับ โอเคเรียบร้อย
ไหวเว้ย
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับหมอ
ไม่ผมรู้ว่าผมปล้นกันเองแต่ว่า มันเข้าใจไหมว่าปล้นแล้วอ่ะปล้นแล้วอ่ะคือเท่ากับว่าเพื่อนเราก็ตายถูกป่ะอ่ะมันปล้นไปโดนเพื่อน มันปล้นโดนเพื่อนก็ดึงของเพื่อนมาก่อนดิ
ยังไงเรา
ถูกปะ
ล้ม
ฮะ
ล้ม
ก็ดึงของเพื่อนมาก่อน
โซเฟียดิ
อันนี้เราโดนจบทุกคน
โซฟีใช่ไหมเรา
ครับใช่
อะไรอะ
ทุกคนเลยใช่ไหม
โอ้โหหมดเลย น่าจะทุกคนนะพี่
หมอจิตผม
เฮ้ยโหไฟแรกใช้เกาะไปเจ็ดตัว
คือเขาชุบกันไวมากอ่ะ
จริงจริงจริง
ตายปั๊บชุบอ่ะ
เรียบร้อยครับ
คือเขาไม่วิ่งผ่านศพเพื่อนอ่ะ
พวกพวกเราอ่ะวิ่งถอยมาข้างหลัง ฝั่งเขาดันเข้ามา
ใช่
ไม่
ของเราคือเขาดันเข้ามาลึกแล้วที่ชุบเราแม่งพื้นที่ชุบเราแม่งน้อยแล้วเขาอะไรเก็บตัวชุบเราได้ของเรา
ไม่คือ
ทำไมมึงไม่ฟังกูวะกูถามหน่อยแล้วมึงจะเล่นกันทำไมอ่ะมึงห่วงบัฟกันเพื่ออะไรอ่ะ
เอ้ยเออแบบ
ไม่ได้ยินเสียงลุงเลยจริงๆนะ
แต่แต่ไม่ได้ยินเสียงลุงเลยใช่
ได้ยินผมได้ยินลุงบอกไปรับเพื่อนไปรับ
กูบอกดันมารับเพื่อนวิ่งซ้ายวิ่งซ้าย
ไม่รู้ว่าซ้าย
แต่ผมไม่ได้ยินเลย ผมไม่ได้ยินเลย ผมนั่งยิงอยู่บนรถโคตรนานอ่ะ
ขอบคุณครับหมอ
เสียง
เอาจริงนะที่ที่กูได้ยินอ่ะมีคนสั่งก่อนลุง
มีคน
ให้เข้า
คนในแก๊งเราเนี่ยบอกว่าขวาวิ่งขวาวิ่งขวา
ฮัลโหลบิงเข้าไหม
แล้วใคร
พูดขวาก็พูดต่อเลยอ่ะ
แต่ว่ามันมาก่อนไง
เข้าเข้า
แล้วขวามันก็ไปแล้วอ่ะ
ก็บอกว่าเล่นข้างบนแล้วใครไปข้างล่าง
เฮียกูแม่ง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เซ็ตใหม่
เมื่อกี้มันเกือบหมดนะเว้ยกูบอก
ตอนแรกบอกจะเล่นใต้ตึกอยู่ดีมาเล่นข้างนอก
แต่เมื่อกี้แม่งแบงค์ให้ตามจัดเลยกู
มันบางแล้ว
เรียกช่าง reset ตรงนี้ได้นะ ถ้าเบิกรถมันอาจ
ไอ้เฮียจังหวะนั้นถ้าถ้าผมไม่ต้องถ้าผมแบบไม่เล่นปืนแบบโฟกัสเพื่อนแบบโฟกัสเพื่อนคอย
เรียกช่าง reset ตรงเนี้ย
เพื่อนผมว่าผมไปไล่เก็บตัวชุบข้างหลังได้บานเลยอะ
ลุงลุงเนี่ย
กูเห็นเยอะมากอะแต่เพื่อนเราแบบมาไม่ถึงเว้ย
เอาด็อกแท็กตอนไหนพี่
แต่แบบเมื่อกี้ผมพลาดไม่รู้ผมเห็นลุงรถลุงไปสี่บีสี่คันนั้นอ่ะ
ค่ะ
ไม่เน้นบัฟนะไม่เน้นบัฟนะไม่เน้นบัฟ
ใครนอกจากคำบัฟเลย
ไม่เน้นบัฟนะ
เพาเลยค่ะ แต่ถ้าเพาก็ไม่รู้มันจะบักอีกไหมเพราะว่ารถ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ขออนุญาตนะครับ
ก็ขอย้ำว่าให้
ไม่เดี๋ยวกูไปพา
ฟังคำสั่งลุงเป็นคำสั่งแรกนะ
เรียบร้อยครับถ้าเราชุบกันดีกว่านี้ผมว่า
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วคุณหมอครับ
ถูก
เมื่อกี้กูเน้นชุบแล้วนะกูไม่ได้เล่นเลยกูแทบไม่ได้เล่นเลยกูแบบวิ่ง
ผมโดนกดจนได้ชุบอ่ะแล้วก็ตาย
มันเหมือนมีช่วงหน่วง
ใครตะโกนบอกขวา
ที่แบบอยู่ดีๆแม่งอีโมจากไหนก็ไม่รู้
เออใครตะโกนบอกขวา
ใจเย็นดิวะอย่าตื่นเต้นอะไร
เพราะว่าได้ยินบอก
ขนาดนั้น
ลุงบอก
ไม่เป็นไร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 เอาไหม
เออ เดี๋ยวกูไม่ขับแล้วแท็กอะถ้ามันนะมันมีปัญหาอยู่
แค่ให้รู้ว่า
อ้อยหมูก็ยิงกูลงรถ
สั่งแรก
ผมเห็นมันเป็นรถสีน้ำเงินตอนเนี้ย
เอาอย่างหนึ่งได้ไหม
นั่งกับใครเนี่ย
ขอไฟอ่ะคนเดียวได้ไหม
มาเมื่อกี้
เออไม่เมื่อกี้แบบสั่งซ้ายคนหนึ่งสั่งขวาคนหนึ่งเลย
ให้ลุงวิ่งคอเลยก็ได้ปะ
ไม่กูทำกูทำอยู่เมื่อกี้กูทำแต่มันไม่มีใครตาม
ตามผมก็ตามลุงอยู่อ่ะผมไม่ได้บัฟเลย
เล่นกันเอง
ผมตามลุงอยู่ผมตามลุงอยู่ลุงบอกซ้ายมั้ง
ตอนเนี้ย
เอาไหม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 
ถ้าโซนซ้ายเราตรงเนี้ย
reset
โซนซ้ายเนี่ยเราชนะอยู่เมื่อกี้
ตรงเนี้ยมันได้เปรียบอะไรรู้ไหม
ไม่เมื่อกี้ที่ที่ผม
ตำรวจไม่เข้าหลังเรา
คำสั่งลุงลุงช้าสุด
ใช่ขนาด
ช้าช้ากว่าอีกคนหนึ่งอ่ะ
ขนาดว่าเราได้เปรียบเรื่องตำรวจเข้าหลังเราไม่ได้ด้วยนะมุมปิดด้วย
ใช่ คือเนี่ยคือมุมปิดอย่างเงี้ยคือพี่มองว่าตำรวจมันมันเข้าหลังพีซี
เอาแบบรอได้ไหมรอรอแบบรอลุงสั่งอ่ะเออ
คือ
ไม่ก็รวม
เชื่อใจลุงดิเชื่อไม่ไม่ไม่คือถึงลุงลุงรอรอลุงสั่งเชื่อใจลุงถึงลุงเขายังไม่พูดอะไรก็รออะก็ต้อง
กลุ่มกันก่อน ก็รอรวมกลุ่มกันรออะเออ
ใช่
ครบยังครบยังเซ็ตเลย
ใช่
เรื่องผมขอพูดอีกเรื่อง
ใส่ก่อนอย่างเดียว
ไอ้ปืนของเราอ่ะ มันมันมันน้อยก็จริงเว้ยแต่ว่ามันไม่มีตัวเปิด ผมอยากให้พี่เปากับกระหล่ำสองคนอ่ะเล่นไม้เปิดให้หน่อยแบบแบบเล่นแบบไล่ตีแบบบ้าคลั่งไปเลย
ได้ครับพี่
ปืนอ่ะเดี๋ยวผมนั่งกดบนรถกับพี่ทีกับไอ้หมูให้มันมีอยู่แล้วสามกระบอก เพราะว่าไฟเมื่อกี้ที่ผมดูมันมีแค่ไอ้บ๊อบอะที่ผมเห็นหลักๆไอ้บ๊อบแลมโบอะมันยิงกระจกไม่แตกรถมันอ่ะมันเลย
ใช่
เรียกเรียกช่างหน่อยดิ
นั่งยิง
โอเคเคลียร์
สายฟ้าแด็กด็อกแท็กด้วย
เรียกช่างยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
รวมตรงเนี้ยแหละ
ไปเอาเดี๋ยวเขาไปเอา
เอ้า
เรียกช่างแล้วครับเรียกช่างแล้วครับเรียกช่าง